สวัสดีครับท่านผู้ชม Doonoobch ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Escape from Tarkov อีกเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำ quest หนึ่งที่ชื่อว่า Search Mission ซึ่งเราจำเป็นจะต้องไป locate convoy และก็ USEC Camp quest นี้เป็นของคนดีคนเดิมนะครับป๋าปอปะ เรามาเริ่มกันก็คือเราก็ต้องดูแผนที่กันก่อนนะฮะเราเนี่ยเกิดอยู่ตรงไหน และก็ต้องดูว่า convoy นั้นอยู่ตรงไหน ซึ่ง convoy นั้นอยู่ค่อนข้างไปทางข้างบนของ map และก็ไม่ไกลจาก convoy ก็จะมี USEC Camp ณตอนที่เราเกิดตรงนี้อาสาเห็นไหมภูเขานี้อยู่ด้านบน
ครับ
นั่นคือด้านเหนือของแผนที่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราออกไปทางซ้าย เราจะเจอหมู่บ้าน เมื่อเราวิ่งมาตรงนี้จะเจอหมู่บ้านที่มีบ้านพังๆอยู่ในน้ำอันหนึ่งเนี่ยให้เราวิ่งเลยไปก่อนครับ
นี่นะครับหมู่บ้านนี้ที่พัง
ถ้าใครเกิดด้านบนนะฮะ สังเกตตรงนี้จะเป็นทางออก ของ scav ซึ่งเป็นสะพานนั่นเอง ชื่อว่า Scav Bridge เราก็จะตรงไปทางนี้ฮะหันหลัง จะเห็นเสาไฟฟ้าด้านหน้านะครับ เป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์เนี่ย ตรงนี้คือ scav bunker จุดนี้ครับคือ convoy mark รถตรงนี้ แล้วก็มุ่งหน้าไปต่อ ตรงนี้จะเห็นแนวเสาไฟฟ้าแรงสูง เมื่อเราวิ่งมาถึงตรงนี้เนี่ย สังเกตข้างหน้าฮะจะมีกองขยะอยู่กองหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้ กองขยะกองนี้ เราก็จะเลี้ยวขึ้นเขานี่ครับ แล้วเราก็จะเจอ USEC Camp ที่นี่
จุดนี้เหรอ
ใช่ หลังจากนั้น เราก็ทำการเอาชีวิตรอดออกจากแบบให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่สามารถรอดออกไปได้ เราก็ต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก ทั้งหมดนี้ก็คือ quest ที่ชื่อ Search Mission ของป๋าปอคนดีคนเดิม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าตลอดขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ